1 ชั่วโมงจากนี้ไป ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอรายการ ชีวิตกับวิทยาศาสตร์ พบกับข่าวสารและสาระน่ารู้ สัมภาษณ์พิเศษประเด็นเป็นที่สนใจ ดำเนินรายการโดย บำรุงไตรมนตรี สิริหงษ์เกิดสมบุญ ดวงเดือน เรืองจุติโพธาน และศักรพีวงแข กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนับสนุนรายการ ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้
พูดถึงเรื่องของโรคในปัจจุบันนี้ที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเป็นมีทั้งโรคอุบัติใหม่แล้วก็โรคอุบัติซ้ำนะคะ
บวชซ้ำค่ะ
มาลาเรียก็ถือเป็นโรคหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยของเรานะคะแต่ก่อนหน้านี้เราก็เหมือนกับว่าเคยได้ยินว่าหายไปบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็จะมีผู้ที่จะมาให้รายละเอียดในเรื่องนี้นะคะว่า เรื่องของ มาลาเรียเนี่ยเอ๊ะมากลับมาหรือยังไงนะคะวันนี้จะไปพูดคุยกับดร.สุกัญญายงเกียรติตระกูลค่ะนักวิจัยศูนย์ไบโอเทคของสวทช.นะคะตอนนี้อยู่กับเรา
อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านดร.สุกัญญาคะ
ตรงนี้แล้วนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณศรีหงษ์และคุณดวงเดือนแล้วก็ผู้ฟังรายการทุกท่านนะคะ
ค่ะก็คงจะมาพูดคุยกันวันนี้เรื่อง
ค่ะ
ผลงานความสำเร็จของ ไบโอเทค สวทช.นะคะในการพัฒนาชุดตรวจมาลาเรียนะคะอย่างที่คุณดวงเดือนพูดเมื่อกี้มาลาเรียก็ถือว่าเป็นโรคอุบัติซ้ำนะคะ
ค่ะใช่ค่ะจริงๆแล้วจะบอกว่ามาลาเรียก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะก็ยังมีอยู่มาเรื่อยๆโดยเฉพาะกับประเทศที่อยู่ในแถบร้อนค่ะอย่างประเทศไทยนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นแหล่งมาลาเรียเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ อ่า
ปัญหานี้มันเยอะไหมตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นมาลาเรียเนี่ยค่ะเยอะไหมบ้านเราตอนนี้
คือถ้าสมมุติเราดูตามสถิติทั่วโลกค่ะ
ค่ะ
ปริมาณการติดเชื้อมาลาเรียเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะคะในบ้านเราก็ลดลงเพราะว่าการสาธารณสุขบ้านเราค่อนข้างดี นะคะถ้าเทียบกับหลายปีก่อนนี่ก็ถือว่าลดลงมาเรื่อยๆแต่ถามว่า หมดไปไหมก็คือยังไม่หมดไปแน่นอนแล้วก็เผอิญประเทศเพื่อนบ้านเราแถบนี้ก็เป็นแหล่งมาลาเรียด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะปลอดจากมาลาเรียในขณะที่เราอยู่
ค่ะ
แวดล้อมด้วยประเทศเพื่อนบ้านที่ยังคงมาลาเรีย
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ค่ะให้ความรู้สักนิดนึงนะคะว่ามาลาเรียเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ มันเหมือนกับไข้เลือดออกหรือเปล่าหรืออะไรมันเพราะมันจะเกิดบางคนอาจจะสับสนนะคะ
ค่ะคือมาลาเรียนี่ก็เป็นโรคติดเชื้อนะคะมาจาก
ค่ะ
เชื้อที่เราเรียกว่าตัว นะคะก็อันนี้เนี่ยเป็นเชื้อที่จะมียุงเป็นพาหะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าสมมติว่ายุงไปกัดคนที่มีเชื้อโปรโตซัวชนิดนี้เนี่ยอยู่ในเลือด
ค่ะ
ยุงก็จะนำเลือดนั้นเนี่ย มาแล้วก็เวลามากัดคนอื่นก็สามารถที่จะปล่อยเชื้อไปให้คนอื่นได้
ค่ะ
ค่ะฉะนั้นในพื้นที่ที่มีมาลาเรียชุกชุมเนี่ยเราจะพบว่าคนเนี่ยจะติดเชื้อซ้ำไปซ้ำมาไม่มีทางหมด ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วความเป็นมาของงานวิจัยแล้วก็เทคนิคที่ทางทีมงานนำมาใช้ในชุดตรวจที่ประสบความสำเร็จนี้มีความเป็นมายังไงคะ
คือความจริงเรามองว่าการตรวจเนี่ยปัจจุบันมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าทำยังไงให้การตรวจนั้นเนี่ยใช้ได้ง่ายแล้วก็สามารถเข้าไปสู่ชุมชนหมายถึงว่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอต่างๆก็สามารถใช้ชุดตรวจได้ หลักการของชุดตรวจที่เราทำอันนี้ก็คือเหมือนกับว่า
ค่ะ
เป็นการตรวจหาสารพันธุกรรม ค่ะ ของเชื้อมาลาเรียที่อยู่ในตัวอย่างเลือดของผู้ป่วยแต่ว่าแทนที่เราจะใช้เทคนิคในการตรวจหาสารพันธุกรรมในระดับห้องปฏิบัติการที่ต้องอาศัยเครื่องมือราคาแพงที่เราเรียกว่าหลักการ
ค่ะ
PCR เราก็ปรับ นะคะให้เป็นการตรวจที่ใช้เครื่องมือไม่ซับซ้อนมากแล้วก็สามารถเรียนรู้เข้าใจง่าย หลักการก็คือ
ค่ะ
เราเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมของเชื้อมาลาเรียก่อนนะคะโดยใช้ปฏิกิริยา อาศัยอุณหภูมิที่คงที่เพียงอุณหภูมิเดียว หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมีการตรวจจับสารพันธุกรรมที่เพิ่มขึ้นจากปฏิกิริยานี้ ด้วย แผ่นจุ่มวัดแบบง่าย พอบอกว่าแผ่นจุ่มวัดแบบง่ายเนี่ยทุกคนคงจะงงว่ามันคืออะไร
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่า มันคือลักษณะแผ่น หรือสตริปที่เราใช้สำหรับตรวจการตั้งครรภ์
อืมค่ะ
อืม
แบบนี้ทุกคนก็จะค่อนข้างคุ้นเคยก่อน
ค่ะ
ค่ะฉะนั้นวิธีการก็คืออาศัยว่าเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมของเชื้อมาลาเรียก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้แผ่นจุ่มวัดแบบง่ายเนี่ยมาตรวจวัดฉะนั้นถ้าตัวอย่างเลือดนั้นเนี่ยมีมาลาเรียอยู่ ก็จะมีสารพันธุกรรมอยู่ เวลาเอาแผ่นจุ่มวัดตรวจแบบง่ายเนี่ยมาตรวจจับเราก็จะเห็นแถบขึ้นมา ก็จะทำให้เราอ่านผลได้ด้วยตาเปล่าอ่านได้ง่ายๆ
ค่ะ
หมายถึงว่าเราใช้เลือดเหรอคะหรือยังไงคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช้เลือดค่ะ
ก็คือต้องเจาะถูกไหมคะเจาะเลือด
ต้องเจาะเลือดค่ะเจาะปริมาณนิดเดียวแต่ว่าปลายนิ้วหรือโดยทั่วไปคนที่เป็นไข้เข้ามาในโรงพยาบาลคุณหมอ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเจาะเลือดตรวจในกรณีสงสัย
ค่ะ
ว่าเป็นเชื้อมาลาเรียอยู่แล้วแล้วก็ใช้ปริมาณเลือดปริมาณสัก 2-3 ไมโครลิตรก็สามารถตรวจได้แล้วค่ะ
อืมค่ะอันนี้บอกสามารถบอกได้เนี่ยสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์
ถ้าถามว่าความแม่นยำเนี่ยที่เราทำมากับตัวอย่างเลือดของผู้ป่วยเนี่ยเราก็พบว่ามีความแม่นยำสูงมากก็ยังไม่มีผลที่ให้ผลบวกหรือผลลบลวงนะคะ
ค่ะ
ส่วนความไวเนี่ยเราก็สามารถตรวจจับได้ต้องอธิบายว่า ถ้าเราเอาเลือดคนที่เป็นมาลาเรียมา มีเม็ดเลือดแดงทั้งหมด5ล้านตัว
ค่ะ
นะคะ ถ้าในเม็ดเลือดแดงเขาเนี่ยสัก50เม็ดเลือดแดงมีเชื้ออยู่ เราก็สามารถตรวจจับได้แล้ว
อืม
อืม
ซึ่งโดยทั่วไปคนที่มาโรงพยาบาลด้วยโรคมาลาเรียเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีจำนวนเชื้อ นะคะ
ค่ะ
อยู่ในปริมาณนี้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ดังนั้นชุดตรวจเนี่ยก็สามารถที่จะมีความไวเพียงพอในการที่จะตรวจผู้ป่วย
ค่ะตอนนี้ได้นำชุดตรวจนี้ไปใช้ในทุกพื้นที่หรือยังคะ
ยังค่ะยังไม่ได้ถึงกับทั่วทุกพื้นที่นะคะก็คือว่าเราได้ความอนุเคราะห์ตัวอย่างเลือดที่
ค่ะ
ติดเชื้อ จากทางคณะแพทยศาสตร์นะคะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็คือผ่านทางรองศาสตราจารย์สมเดช
ค่ะ
ศรีชัยรัตนกุลนะคะเราได้จำนวนตัวอย่างมาแล้วเราก็นำมาทดสอบชุดตรวจของเราโดยที่
ค่ะ
ค่ะ
ตอนเราทดสอบเนี่ยเราจะไม่ให้คนทำรู้ว่า
อืม
ตัวอย่างไหน มีเชื้อตัวอย่างไหนปลอดเชื้อ
ค่ะ
เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น blind sample ในงานวิจัยเราเรียกว่า blind sample
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเราก็ได้ผลตรงกัน
อืม
100% ก็คือถ้า
อืม
ตัวอย่างใดที่มีเชื้อก็สามารถตรวจจับได้ด้วยชุดตรวจนี้ถ้าตรวจ ตัวอย่างใดไม่มีเราก็ไม่พบ อันนี้ก็คือใช้ตรวจในตัวอย่างของผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาล แต่ล่าสุดนี้เนี่ยเรามองว่าชุดตรวจเราเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจจับเชื้อใน คนธรรมดา ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงได้ไหม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าคนธรรมดาที่ยังไม่มีอาการไข้เนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเราก็พบว่ามีบาง
ค่ะ
ชุมชนที่ ในเลือดเขาเนี่ยก็มีเชื้ออยู่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องการวิธีการตรวจที่เซนซิทีฟหรือว่ามีความไวสูงเราก็กับท้าทายดูซิว่า
ค่ะ
ชุดตรวจของเราเนี่ยจะตรวจได้ไหม
ค่ะ
เราก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะผ่านทางดร.เจตสุมนสัตบงกฎก็พอดีทางดร.เจตสุมนเนี่ยมีตัวอย่าง เลือดของคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ค่ะ
ก็ได้ให้เราทดสอบเปรียบเทียบ เราก็พบว่าผลทดสอบก็เป็นที่น่าพอใจแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังทำวิจัยอยู่ยังไม่ได้สรุปออกมาว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ทราบนะวันนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ชุดตรวจของเราเนี่ยสามารถตรวจ ประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ได้
ค่ะ
แล้วก็มีผลตรงกับ ผลตรวจมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นทางด้านกล้องจุลทรรศน์หรือว่าการตรวจที่ใช้หลักการ
ค่ะ ค่ะ
PCR
ค่ะ
เนื่องจากว่าใช้แผ่นตรวจ เร็วมากนะคะคืออ่านผลได้ที่ค่าใช้จ่ายในการที่ในการตรวจแต่ละครั้งอะค่ะสูงไหมคะ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ประเมินออกมาเป็นราคาแท้จริงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ประมาณดูว่าไม่น่าจะเกินหลักร้อยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยในระดับห้องปฏิบัติการเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับหลักร้อยอยู่
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบปริมาณมาก
ค่ะ
เราก็ยังอยู่ในระดับเรียกว่า ของต่างๆเนี่ยก็ยังใช้แบบเป็น gold standard
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคอสของชุดตรวจเนี่ยก็จะลดลงถ้าหากได้มีการผลิตจำนวนมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ท่านดรคะในส่วนของคุณสมบัติของชุดตรวจเหล่านี้จะมีข้อดีของเทคนิควิธีนี้ยังไงคะ
ถ้าข้อดีของ วิธีนี้ก็คือใช้เวลาสั้น
เร็ว
ค่ะ
ไม่เกินชั่วโมงแล้วก็มีความจับจำเพาะสูงคือไม่ค่อยให้ผลลวง
ค่ะ อืม
นะคะถามว่ามีข้อเสียไหม ข้อเสียก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าการจะใช้งานเนี่ยคนที่จะใช้เนี่ยก็ต้องผ่านการเทรน นิดนึงก่อน แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสียนะเนื่องจากว่าไม่ว่าชุดตรวจใดก็ตามทีเนี่ยเวลาเราจะไปใช้เนี่ยคนจะใช้ก็ต้องได้รับการเทรน
ค่ะ
ค่ะก็ประมาณแบบนั้น
ก็ต้องรู้วิธีที่จะใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้
ค่ะ
บ้างดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาชุดตรวจที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยคนที่ทำงานชินแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอ๋อไม่อยากเปลี่ยน
ค่ะ
ก็อยากจะใช้แบบเดิมแต่พอมีอันใหม่ขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะต้องเรียนรู้มากไหมอะไรเงี้ยแต่เราพบว่า ด้วยแพลตฟอร์มนี้ด้วยวิธีการนี้เนี่ยเราประสบความสำเร็จในการ ประยุกต์ไปใช้กับ
ค่ะ
งานทางด้านเกษตร อย่างเกษตรกรชาวบ้านทั่วไปหรือว่าเกษตรกรกุ้งอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถใช้เทคโนโลยีทางด้านนี้ได้เขาสามารถใช้ชุดตรวจแบบนี้ได้ในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยจะเรียนรู้ยากหรือเปล่าในการที่จะใช้ชุดตรวจที่
ค่ะ
ค่ะ
เราผลิตขึ้นมา
จะสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในลักษณะเชิงพาณิชย์ได้สักเมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่อะค่ะความจริงทุกวันนี้เราใช้ได้ในห้องปฏิบัติการเราเอาไปใช้จริงได้แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าจะเป็น
ค่ะ
mass product ใหญ่ๆแล้วก็เอาไปสู่การตลาดจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังมีช่องว่างอยู่ในการที่จะนำงานวิจัยที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยออกไปสู่การตลาด ตรงนี้มันต้องได้รับความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นจากภาคเอกชนหรือว่าภาครัฐเองฉะนั้นถ้าถามถึงว่าจะไปใช้เมื่อไหร่เนี่ยทางกลุ่มนักวิจัยเราก็หวังว่าอยากจะให้ไปใช้ในเร็วๆวัน
ค่ะ
แต่เราก็ไม่มั่นใจว่า จะต้องใช้เวลาอีกสักแค่ไหนนะก็ตอนนี้จริงๆตอนที่เราเปิดตัวเนี่ยจุดประสงค์ของเราก็คือว่าเราต้องการให้สังคมรับรู้แล้วก็
ค่ะ
เราอยากจะได้ผู้ที่สนใจแล้วก็เข้ามาร่วมกันพัฒนาไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ให้ลองเอาไปทดลองใช้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูกันว่า ถ้าจะออกสู่การตลาดเนี่ยมันควรจะออกมาในลักษณะไหน
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้เรายื่นจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยัง
ค่ะเรื่องจดแล้วค่ะเป็นอนุสิทธิบัตรค่ะ
ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะอาจารย์แล้วก็คงจะติดตามผลงานกันต่อไปนะคะว่าเราจะใช้เชิงพาณิชย์กันเมื่อไหร่นะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะดร.สุกัญญา ยงเกียรติตระกูลนะคะนักวิจัยศูนย์ไบโอเทคสวทช.ค่ะซึ่งได้ มีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาชุดตรวจหามาลาเรียนะคะ
พบกับรายการชีวิตกับวิทยาศาสตร์ได้ประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศ ผลิตรายการโดย ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ ขอบคุณกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้สนับสนุนรายการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ